สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็มางมหอยนะคะ นี่เราก็ได้เยอะแล้วนะมากันสองคนกับน้าค่ะ น้องกันเป็นตากล้องนะคะน้องกันเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน เยอะนะคะ งมได้สักพักนึงแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็มางมกันได้สักพักหนึ่งเนื่องจากรอบแรกเราก็เอาไปแกงแล้วมันอร่อยรอบนี้เราก็เลยเอามาอีกค่ะ เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศการงมหอยของเรานะคะ
ไปกับแล้วก็จะแบบจะ ปึ๊บมานี่เลยนะคะ ปึ๊บว่าแบบ นี่นะคะทุกคน นั่นก็จะเป็นแม่เรากับพี่เรานะคะเขากำลังงมหอยกันอยู่ค่ะ งมบรรยากาศที่แบบกำลังครึ้มๆกันเลยนะคะ บรรยากาศบนท้องฟ้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วนั่นค่ะสองสาว นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะหลังจากงมหอย หอยเยอะ นี่ได้เต็มกระมังแล้ว ซูมดูหอยสิซูมดูหอย ดูบนก็แล้วกัน
นี่จ้า หอยเราก็ได้มาประมาณนี้เนาะ นี่จ้า โอ้ หลังจากที่เราแกงให้ดูแล้วเนาะ เราก็มาหา พามาชมวิธีหาหอยของเราเนาะ งมกันสองคนนะหลานดูสิคะ หอยเราก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ชุดนี้รู้สึกว่าจะใหญ่นะคะ จะมางมจะใหญ่ดูค่ะ หอยเต็มฝาทุกใบทุกตัวนะคะ ถ้าซื้อเขากินโลละห้าสิบก็จะได้ประมาณตัว ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โลละห้าสิบ นะคะ แต่ถ้าเรามางมเองนะคะ ก็นี่ค่ะ ต่างไซส์กันเลยนะคะ จะเลือกให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เรางมเองเนาะ เราจะได้ประมาณไซส์นี้นะคะ นี่ ใหญ่เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่หอยกำลังอ้วนค่ะ ถึงตัวจะเล็กแต่ก็อ้วนนะคะ พอดูทีคะ สังเกตดูที่ฝาเขานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ คลิปงมหอยของเรานะคะ วิธีบ้านๆค่ะ นี่ค่ะ